สวัสดีครับ แม็คกี้ ฤทธิศรครับ ศิลปินจากซาวมีแฮงเรคคอร์ดครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับนายห้างพี่กบซาวมีแฮงนะครับที่ให้โอกาสน้องนงคนนี้นะครับอาจารย์ทรงวุฒิพรคุณาด้วยนะครับผู้ประพันธ์เพลงเขาชัยกับไปซานะครับผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแม็คกี้ ฤทธิศรสำหรับเนื้อหาเพลงเขาชัยกับไปซานะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่หักผู้หญิง คนหนึ่งหลายคบกันมาโดนแห้งพระเอกมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับก็เลยต้องบอกเลิกนางเอกนะครับโดยที่ยังหักเขาอยู่ด้วยความจำเป็นนะครับผมก็ได้มีส่วนร่วมอยู่นะครับในการครีเอทีฟนะครับโดยได้รับโอกาสจากนายห้างนะครับให้เพิ่นให้ซอยในการคิดเรื่องดนตรีแล้วก็ การเล่นคำการใส่คำว่าควรจะออกแบบประมาณใดนะครับนั่นก็คือได้รับโอกาสจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้พร้อมนะครับได้คนดี ก็ไปซา อ้ายบ่ว่าอิหยังดอกนางปล่อยอ้ายไปตามทางของคนห่างๆ
คนบ่ดีจังอายเมื่อได้ตายน้องคือสิดีใจ สิให้ลืมน้องจังได้ เมิดหัวใจอายมีแต่เจ้า
จะในก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันในเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮานะครับมาตามฝันนะครับมาสร้างความฝันให้กับเจ้าของให้กับครอบครัวและก็มามอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทั้งประเทศนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับ